อวสานโพนี่
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel Pony TH Shop channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะครับพี่เอ็มมีข่าวใหญ่จะมาบอกนะครับ วันที่ 16 มีนาคมนี้ วันเสาร์ที่จะถึงนี้แหละ มีงาน Thailand Pony Convention ปี 2019 เย้ ดีใจมากพี่โกเพราะว่าปีที่แล้วไม่มีงาน ปกติแล้วงานโพนี่เนี่ยเขาจะจัดมาทุกปีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าปีที่แล้วไม่มีนะ กลับมาอีกแล้วปีนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่ากิจกรรมในงานเนี่ยมากมายแล้วก็มีไอดอลแล้วก็มีนักพากย์มาพบปะกับน้องๆด้วยนะฮะ ใครอยากรู้รายละเอียดนะฮะ สามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook ของ Thailand Pony Con แล้วก็สามารถไปซื้อตั๋วหน้างานได้เลย มีของแจกเพียบ
เหมื อนมีคาเฟ่โพนี่ด้วยนะ
ใช่ มีคาเฟ่โพนี่ด้วยตื่นเต้นมากนะฮะ
น่ากินมากเห็นอาหารแล้วอะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดพี่ไบค์มาพูดตอนท้ายแล้วกัน แต่วันนี้นะมีเรื่องน่าเศร้าที่แบบว่าเกริ่นกับน้องๆมาในหลาย ๆ คลิปแล้ว แล้วก็รู้สึก เศร้าเสียใจ แต่จริง ๆ แล้วก็แอบรู้มาก่อนล่วงหน้าแล้วนิดนึง
ตั้งแต่ประมาณ ปลายปีที่แล้วเนาะ
ใช่ปลายปีแต่จริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดว่าเราลองดูในแฟรนไชส์ของโพนี่ Gen 4เนี่ยเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะ น้องๆงงว่าเนี่ยเรื่องอะไร บอกเลยแล้วกันนะฮะน้องๆครับ
มันมีเดี๋ยวสิมันมีทั้งข่าวร้ายและข่าวดี
อ้าวเหรอเหรอเหรอ
เอาข่าวร้ายก่อนแล้วกัน
ข่าวร้ายนะฮะ โพนี่อวสานแล้วโพนี่อวสานแล้วนะฮะเขาประกาศออกมาแล้วทางเพจ Facebook Official ของ My Little Pony นะฮะประกาศแล้วว่าซีซั่น9นะฮะปีหน้าปี 2020 จะเป็นซีรีส์ภาคสุดท้ายของ My Little Pony Friendship is Magic นะครับนี่ เสียใจจังเลยอ่ะพี่โก แต่อย่างที่บอกนะจริง ๆ แล้วเขาแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ สัญญาออกมาอยู่แล้วว่าลิขสิทธิ์ตัวนี้จะมีอยู่ถึงปี 2020 ก็คือตรงตามนั้นเนาะถูกไหม
ก็คือ10 ปี 2010 ถึง 2020
ใช่เพียงแต่ว่าเหมือนพี่ไบค์เคยได้ยินมาก่อนว่าจริง ๆ แล้วจะมีซีซั่น10 แต่ว่ามันจบที่ซีซั่น9
ดันทำไม่ทัน
ใช่นะเสียดายจังเลยอ๋อเสียใจด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าเป็นแฟรนไชส์โพนี่ที่อยู่มาค่อนข้างนานเหมือนกันพี่โก
ถือว่านานที่สุดเลยไหม
ใช่แล้วก็เรียกได้ว่าแบบ awareness แบบว่า ประสบความสำเร็จที่สุดเลยในแฟรนไชส์ My Little Pony ที่ผ่านมา
แต่น้องๆไม่ต้องเสียใจไป
ใช่
คิดว่าทาง Hasbro ต้องทำม้าโพนี่ออกมาต่อแน่นอน
ใช่พี่ไบร์ทว่าต้องมีมา Gen 5 มา จบ Gen 4 ต้องมี Gen 5 แต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไง คือตอนนี้
ต้องรอลุ้น
ไม่อยากคาดเดา มีแบบว่าพวกเพจฝรั่งหรืออะไรเงี้ยที่อยู่พวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาแบบว่าโอ้โหสรรหารูปแบบหรือว่า character ต่างๆ นะ มาเดากันว่าในภาคอะไรนะใน Gen 5 เนี่ยเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่ไบร์ทว่าอย่าไปเดาเลยรอลุ้นดีกว่าแต่จริงๆแล้วน้องๆก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอก
เจน 5 เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆแล้ว My Little Pony ตั้งแต่ปี 1960 กว่า 70 กว่าเนี่ยเขาก็ออกมาใหม่ตลอด
80 ไม่ใช่หรอ 1984
อ้าวเหรอ 80เหรอ 84 เหรอ
ใช่เราจำได้ว่าเกิดก่อนเราแป๊บหนึ่ง
อ้าวเหรอนี่ยุคกลับไป 60 70 เลย 84 ใช่ไหมเขาก็มีมาตั้ง
น่าจะนะ
4 5 gen ละใช่ไหมอ่ะอย่าง
5 เจน
gen แรก ม้าตัวนี้เลย ออกมานะฮะเป็นตัวแรกของโลกเลยนะครับม้าตัวนี้ซึ่งก็ดูใหญ่ดูยิ่งใหญ่แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่า gen 1พี่โกเขาเรียกว่า
อือฮึ
gen
เจนศูนย์
0 อันนี้คือ gen 1
ที่แท้ทรู
ใช่อันนี้คือ gen 1ที่แท้ true นะครับก็คือจะมีลักษณะเป็นตัวเท่านี้นะฮะแล้วก็เน้นสีสันมากขึ้นกว่า gen 0เมื่อกี้นี้
อืม
ส่วน gen 2ก็ไม่มีของเล่น
My little pony, my little pony, my little pony
อ้าวมาข้ามมา gen 3เลยนะนี่ก็คือ gen 3 gen ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันพี่โกอยู่น่าจะอยู่เป็น10ปีเหมือนกัน gen 3เนี่ย
ใช่ก็คือตัวละครออกมาเยอะมาก
ใช่นะครับแล้วก็ตัวม้าโพนี่ที่ทำออกมาเป็นของเล่นเยอะมากอย่างตัวนี้ก็เป็น Applejack นะนี่วันนี้จะเอา Applejack มาโชว์เพราะว่ามี Applejack ที่เป็นรุ่นหลาย gen มากที่สุด <laughs> ฮ่านี่อันนี้ก็เป็น Applejack นะฮะ gen 3ซึ่งพี่เมย์ก็ชอบเหมือนกันแล้วก็ที่พวกดาราเล่นกันที่เป็นกระแสก็จะเป็นซีรีส์3เนาะไอเป็น gen 3เนาะ แล้วก่อนจะมาเป็น gen 4พี่โก
ครับผม
เขามีจุดด้วยก็คือเป็น gen 3.5 แต่ว่า gen นี้จะไม่มี Applejack จะเป็น
ครับ
character เด่นๆทั้งหมด7 character นั่นเองนะอันนี้เอาสกูตาลูมาเพราะว่าเป็นสีส้มนะฮะนี่
เป็นสีส้ม จริงๆเจน3.5เขาปรับมาจากเจน3ยังไง
ปรับมาก็คือเลือก character ที่เป็น character เด่นๆจริงๆมา7ตัวพี่โกแล้วก็เอามาปรับให้แบบว่าหน้าแบบเป็นเด็ก
แบวขึ้น
baby ใช่เป็นแนวแบ๊วๆเป็นแนว baby baby อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือใช้ตัวละครเดิมจากเจน3
ใช่
เขาก็เลยเรียก3.5
ใช่เขาก็เลยเรียกว่า 3.5
My little pony, we'll have fun, I know we will. My little pony, my little pony, every day is a dream come true.
Gen 4 ของเรานั่นเองนะฮะอันนี้เป็น Applejack Gen 4 น้องๆที่น้องๆรู้จักกันเนาะ
ครับผม
Gen 4 เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าเขามี character หลักๆถึง6ตัวด้วยกันแล้วก็แบบแตกระแหงแฟรนไชส์ออกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Equestria Girl นะฮะแล้วก็ My Little Pony The Movie รวมถึงเขาจะนำแบบว่าพวกเหล่าเผ่าต่างๆที่เป็นสัตว์แปลกๆอย่างฮิปโปกริฟเอยหรือว่าเป็นมังกรเอยเนี่ยเข้ามาสร้างสีสันในเรื่องด้วยซึ่งแบบว่าทำให้แบบว่าทั่วโลกเนี่ยชอบเรื่องนี้มากๆพี่โก
How do I get it off? Oh, whoopsie! So
ถ้าพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นนะฮะที่แบบว่า My Little Pony เนี่ยเข้ามาโด่งดังในกลับมาเข้ามาโด่งดังในไทยเนาะน่าจะเป็นช่วงประมาณปี 2012-2014 ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแฟรนไชส์ Friendship is Magic เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับแต่ว่าเพิ่งเข้าไทยประมาณช่วงปี 2012-2014 เพราะว่า จะมีแบบว่าพวกเซเลบดาราเขาเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ชมพู่อารยานะพี่พลอยเชอร์มานพี่ใหม่ดาวิกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ปูปยาก็เล่นม้าน้อยโพนี่เหมือนกันแบบโพสใน IG ถูกไหมพี่โกแต่ว่า
ใช่ทำให้กระแสแบบตุ้มตุ้มตุ้ม
แบบโอ้โหตู้มจริงๆเลยพี่โกแต่ว่าแบบช่วงหลังๆเขาไม่ค่อยโพสไงเพราะว่าทางแบบว่าอะไรนะ
รัฐบาลขอความร่วมมือ
ใช่ไม่ให้โพสพวกสื่อต่างๆ หลังจากคดีเฟอร์บี้
<laughs>
<laughs> มีใครจำได้บ้างคดีเฟอร์บี้อ่ะเอาเป็นว่านะครับก็ถามว่าพี่ไบร์ทเนี่ยเสียใจไหม คือมันเป็นความตกใจ
ที่รู้มาแล้ว
นิดๆใช่คือเรารู้มาแล้วแหละ แต่ว่าวันที่เขาประกาศหน้าเว็บ คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครตาม
ไทม์ไลน์ของ
แฟนเพจของไม่ทำตามแฟนเพจของโพนี่อ่ะ
ก็คือไทม์ไลน์ของแฟนเพจโพนี่ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง
ใช่ อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวละครหมายถึงว่า
ตั้งแต่เดือนมกรา
ใช่ อยู่ๆเปลี่ยนเป็น Applejack ทุกอย่างใน
ในหน้าเพจ
เพจเป็นสี Applejack หมดเลยเป็นสีส้มโลโก้เป็นสีส้มแล้วก็โพสแต่เรื่อง Applejack แล้วก็มาเป็น
กุมภาเป็น Rarity
Rarity ใช่ แล้วก็ตอนนี้เป็น
ข่าวเลย
Twilight เป็น Twilight
ไม่ก็คือ Rarity เสร็จใช่ไหมปล่อยข่าวแล้วก็กลายเป็น Twilight
ไม่เป็น Twilight ก่อนแล้วค่อยไปปล่อยข่าว
จริงเหรอ
จริง แล้วพอแบบปล่อยข่าวมาจริงๆ คือคนแชร์กันทั่วโลกแล้วแบบว่า พี่ไบร์ทอะน้ำตาซึมเลย คือมันรู้สึกแบบ เฮ้ย จบแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยคือ
คือตอนที่เราคุยกับผู้ใหญ่เราก็ยังแบบว่าเฉยๆเนาะเออรู้แล้วเดี๋ยวก็จบ
ใช่ ใช่แล้วเราก็ยัง เราก็แบบเออจบมันก็ต้องจบอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติถูกไหม
ใช
อ๋อแต่ว่าพอจบจริง
่
ๆ มันไม่ได้รู้สึกแบบอ๋อมันไม่ได้รู้สึกแค่นี้ไงมันแบบ down down ไปเลยเหมือนกันนะโอ้เสียใจเพราะว่า
อืมเราอยู่กับโพนี่มา10 ปีนะ
ใช่อย่างชื่อร้านพี่ไปก็ยังชื่อร้าน Pony TH Shop คือเรา เติบโตมากับโพนี่จริงๆแล้วก็น้องๆหลายคนอย่างน้องๆที่ในงานโพนี่พี่โกในทุกๆ
ครับ
ปีเราจะเห็นพัฒนาการการเติบโตของน้องๆอ่ะ แล้วก็น้องๆแต่ละคนก็คือบางคนได้งานที่ดีๆ เรียนเก่งขึ้นหรือว่าใช้ชีวิตดีขึ้น เพราะการ์ตูนเรื่องนี้เยอะมากเลยนะ
ครับ
แล้วแบบเวลาเราเจอแบบน้องๆ แล้วก็เจอคุณพ่อคุณแม่เขาเรารู้สึกแบบเวลาคุยแล้วแบบเฮ้ยการ์ตูนมันสามารถมี Impact ทำให้คนดีขึ้นได้ขนาดนี้เลยอะ ซึ่งจริงๆ
อ่ะ หลังจากข่าวร้ายแล้วเรามีข่าวดีอะไร
แล้วจะข่าวร้ายแล้วข่าวดีอะไรอะ
ข่าวดีอะไร
งานโพนี่เหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ในปี2021
ในปี 2021
หรือ22
21อ้ายเขาประกาศพี่ขา
ว่า
เขาประกาศว่ามี My Little Pony The Movie ภาค 2
จะกลับมาอีกครั้ง
ใช่ อันนี้เป็นข่าวดีจริงๆ เพราะว่าอยากให้มี The Movie มาก แต่ว่าพี่ไบค์จะได้พากย์หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะฮะ ใครอยากให้พี่ไบค์พากย์เนี่ยก็เชียร์กันเยอะๆแล้วกันเนาะอวยกันเยอะๆ
ตัวที่ใบอุ้มอยู่
<laughs> ทำไมอะ
เราคิดว่าเดี๋ยวนางจะต้องมีบทบาทอะไรใน
Movie เหรอ
ไม่ movie ก็ต้องเป็นซีซั่น 9เดา
เดาใช่ไหม เพราะว่าของเล่นนางอะในที่เป็นกล่องใช่มีนางด้วยมีมินตี้ด้วย
ในงาน Toy Fair
แต่หวังอยากให้มินตี้กลับมาจริงๆ คือนางเคยออกมาตอน Awakon มั้ง แล้วก็เป็นของเล่นในเซ็ตที่ว่าเป็นอะไรนะ Nightmare Castle ใช่ปะ Night Moonlight Night Castle สักอย่างนี้แหละ
Midnight
Midnight Castle
อ่า
แล้วพี่ไบร์ทดีใจมากนะครับ แล้วก็บิวแบร์ก็ทำตัวมินตี้ออกมา คือเป็นตัวที่ไบร์ทชอบมากแล้วจริงๆ แล้วเขาเป็นเพื่อนสนิทของพิงกี้พาย
ในซีซั่น3ไหม
ใช่ในซีซั่น 3
เอ้ยใน gen 3 เขาเป็นเหมือนนางเอกคู่กันเลยนะจริงๆแล้วอะ
Gen 3 Gen 3 ใช่เขาเป็นนางเอกคู่กันนี่ไง เพราะว่ามินตี้เขาเป็นแบบว่าม้าแห่งวันคริสต์มาสอะไรประมาณนี้พี่โก
แล้วพิงกี้พายเป็นม้าแห่งปาร์ตี้
ใช่ จริงๆก็แบบแอบตื่นเต้นมากเฮ้ยถ้าเกิดว่ามินตี้เข้ามาใน Gen 4จริงๆจะดีใจมากจริงๆนะอ๋อยังไงก็รอลุ้นแล้วกันเนาะว่าจะออกมาในซีซั่น9หรือว่าจะออกมาใน
อืม
The Movie หรือออกมาเป็นแค่ของเล่น อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อในปีหน้าหรือ
หรือ อาจจะปูทางนางให้เป็นนางเอกใน gen 5
เฮ้ย แต่ว่าไม่
เฮ้ย
น่าจะใช่หรอก
เพราะสีคู่สียังไม่ดึงดูด่เนาะ
ใช คือแบบคู่สีที่เด็กๆชอบส่วนใหญ่จะเป็นแบบฟ้าชมพูม่วงไงประมาณนี้นะฮะ
อืม
แต่ว่านางแบบเป็นแบบเขียวชมพูดูพาสเทลดูอ่อนๆ แต่ก็ไม่แน่เนาะ
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ก็เอาไว้รอลุ้นกันละกันอ่ะมาพูดถึงงานโพนี่กันดีกว่าพี่โกปีนี้นะพี่ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่
ครับผม และอาจจะเป็นปีสุดท้าย
ใช่อาจจะเป็นปีสุดท้ายหลังจากที่ไม่ได้จัดมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ
ครับผม
เราข้ามมาเป็นปีนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าบอกไม่ได้ แต่อยากให้ทุกคนมาร่วมกันจริง ๆ เพราะว่าจะเป็นงานที่รวบรวมนะครับแฟนคลับโพนี่ที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
แล้วก็งานตอนปี 2016 เรียกได้ว่าแบบว่ารวมอะไรนะพี่โกแฟนคลับ Southeast Asia เลยนะ มากที่สุดใน
อ่า
Southeast Asia 500 กว่าคนนะเยอะมาก
อืม
อ๋อ
ในงานเนี่ยตอนเนี้ยที่หลักๆคือมีร้านขายของมีคาเฟ่มีกิจกรรมบนเวทีและใครก็สามารถแต่งคอสเพลย์มาได้
มีร้านขายของมีคาเฟ่ ใช่ ใช่ แล้วก็มีนี่ด้วย พี่โกวง Happy Tail เป็นวงไอดอลน่ารักน่ารัก 16 คนรู้สึก
อืม
เขาจะมาแบบมาในงานด้วย
เป็นเกรดให้ในฮาง
ใช่ แล้วก็มีนักพากย์พบเจอนักพากย์พี่ปุณนะฮะว้าย <laughs> น้องปุณอ่ะพี่ปุณน้องปุณพี่ปุณน้องปุณได้หมดนะผู้พากย์เสียงเทมเพสพี่โกใน My Little Pony The Movie และพากย์เป็น Sunset Shimmer ใน Equestria Girl ที่เป็น special ว้ายนี่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวแม่เสียงตัวแม่มาเลยพี่โก และพบกับพี่ไบร์ท
อืม
<laughs> อันนี้ดีใจเหมือนกันนะ อันนี้ดีใจ คือวันนี้พี่ไบร์ทเนี่ยจะเอาพวกม้า gen ต่างๆ ไปโชว์ในงานพี่โก แล้วก็จะไปรีวิวสดๆในงาน
ครับ
ใครอยากจะดูของจริง เพราะว่าบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้หาดูง่ายๆจริงๆนะพี่โก
ครับ
หายากมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ในงานด้วย
ครับผมคือตัวนี้คือม้าโพนี่ตัวแรกของโลก
ใช่ม้าตัวแรกของโลกเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องๆนะคะดูกันเลยนะ ใครสนใจงานจัดที่อะไรพี่โก อ่ะดูเรียบร้อยแล้ว งานจัดที่ E88 Bangkok นะคะใกล้กับ BTS พระโขนงนั่นเองพี่โก และบัตรราคาเริ่มต้นแค่ 100ถึง300 บาท ใครที่ยังไม่ได้พรีบัตรหรือว่ายังไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าสามารถไปซื้อหน้างานได้เลย ซึ่งเขาบอกว่าคนที่ซื้อตั๋วเนี่ยจะได้ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆด้วย
ครับผม
ในระบัตรราคา 300 หรือเปล่าหรือไม่มั่นใจ แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะแจกของด้วยสำหรับคนที่ซื้อบัตรเข้างาน ก็คือว่าเข้างานปุ๊บได้ของก่อนเลย และเข้าไปก็มีกิจกรรมมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวาดรูประบายสีใช่ไหมแล้วก็กิจกรรมบนเวทีการแข่งเกม
ครับผม
VR นะฮะพบปะนักพากย์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อันเนี้ยเป็นไฮไลท์ที่อยู่ในใจพี่ไว้เลยพี่โก
ครับผม
นอกจากร้านขายของของ Pony TH Shop แล้ว
ครับผม
นี่มีคาเฟ่โพนี่ซึ่งคาเฟ่โพนี่ปีนี้นะพิเศษมากๆเลยตรงที่เขาจะมีน้ำนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพาเฟ่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบซันเดย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเป็นน้ำแหละ นะฮะแต่ว่าเป็นแบบน้ำตาม
อืม
character ของตัว My Little Pony นะฮะไม่ว่าจะเป็น Celestia Luna แล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 ตัว
มีฟลัตเตอร์ชายไหม
มี Fluttershy มี Applejack แล้วก็มี Twilight ซึ่งน้ำจะเป็นแบบนมเป็นสีๆแล้วสวยมากนะฮะแต่ว่าตัว
อ่า
Celestia กับ Luna เนี่ยเขาจะมีแบบสายไหมมีโอ้ยมีเยอะแยะมากมายนะฮะ Rainbow Dash พี่โก
ไปเป็นเฟรนช์ฟราย
เป็นเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดแล้วก็ราดแบบว่าเป็นซอส rainbow น่ากินมากนะฮะ Rarity รู้สึกจะเป็นนมสดนะคือแต่ละเมนูเนี่ยก็จะตรงกับ
อืม
character ของตัวละครตัวนั้นๆด้วย
และบอกเลยราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงปกติแล้วน้ำเนี่ยพี่ไปกินคาเฟ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย200-300ที่นี่ราคาแค่100 บาทถูกมากอันนี้คือแบบว่ารีบโทรไปจองเลยพี่ไบค์เนี่ยโทรไปจองทุกเมนูเลยเดี๋ยวจะไปรีวิวในงานนะครับ แล้วก็จะบอกว่า Pony TH Shop ของเราก็ไม่น้อยหน้าพี่โก
ครับผม
เรานะเตรียมของเล่น Exclusive ซึ่งไม่มีวางขายทั่วไปเนี่ยไปจำหน่ายราคาพิเศษในงานและที่สำคัญนี่โปรโมชั่นเสื้อยืดพี่โกปกติแล้วนะจาก350 บาทลดเหลือแค่190 บาทและพิเศษในงานซื้อ3ตัวเหลือแค่500 บาทนะพี่โก
สามตัวคือคละสีได้
ใช่ครับสีได้เลยมีทั้งหมด3สีนะ3ลายนะสวยมาก
ใครจะเบิ้ลสีไหนก็ได้
ใช่นะคะคือแบบเนื้อผ้าดีมากฝรั่งยังซื้อไปเลยพี่โกฝรั่งยังสั่งซื้อแบบส่งออกนอกโลกไปเลย
จ้า จ้า
<laughs> โอเคเอาเป็นว่านะครับน้องๆก็รู้สึกยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการอวสานของโพนี่ในครั้งนี้ถ้าถามพี่ไบค์พี่ไบค์ก็รู้สึกเศร้านิดนึงแต่ว่าเราก็อิ่มเนาะเราก็อิ่มเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากจริงๆ
ก็อิ่มก็ต้องรอติดตามต่อไปว่า อีก1 ปี2 ปี Hasbro จะทำโพนี่ออกมาในรูปแบบยังไง
จะเป็นยังไงต่อไป ใช่เอาเป็นว่าน้องๆนะฮะรู้สึกยังไงกับการอวสานโพนี่ในครั้งนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปเจอกันที่งานวันเสาร์นี้นะครับ16 มีนาคมที่ E88 Bangkok ใกล้กับ BTS พระโขนงนะฮะใครที่งงๆ
พระโขนง งานเริ่ม10 โมง
ใคร งานเริ่ม10 โมงใครที่งงๆก็สามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ของ Thailand PonyCon ได้เลยเดี๋ยวพี่ไบค์จะทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย